ได้ Nightmare Despair
เฮ้ยเป็นอะไรไปอะโดแคส แกเป็น buddy ของฉันนะไม่ใช่ศัตรูกันสักหน่อย
โดแคสของนาย ได้กลายเป็นหุ่นเชิดของยมทูตไปแล้วไงล่ะ
หน่อยโดแคสหยุดนะ
Game end Winner ชิโดมาการุคุ
สมแล้วที่เป็นลูกชายของฉัน Slow Pain for
Game end Winner ยามาสกิดาบิเดะ
พลังชีวิตฉันเหลือศูนย์ได้ยังไงล่ะเนี่ย
ก็เพราะว่าฉันเหนือกว่าแบบคนละชั้นเลยไงเล่า
การแข่งขันการเอ็นคัพรอบแรกในนัดที่สองทีม Darkness Dominator สามารถชนะทีมสามพี่น้องคันเมะไปได้ค่ะ แต่ว่าดูเหมือนในสนามแข่งจะยังตกลงบางอย่างกันไม่ได้ นานานะพารุโกะจังจ๊ะ
และนี่ก็คือสนามประลองของไอโบกาคุเอ็นนานานะพารุโกะรายงานค่ะ ภายในสนามนักสู้ชิโดมาโกโรคุและนักสู้ยามาสกิดาบิเดะของทีมโดมิเนเตอร์สใช้การ์ดที่มาจาก Darkness Dragon World ทำให้เกิดความตะลึงตะลึงกันไปทั้งสนามเลยล่ะค่ะ
โลกกับ Darkness Dragon World ยังไม่ได้เชื่อมสัมพันธ์กันนี่นาทำไมถึงมี fighter ที่ใช้ World นั้นอยู่ด้วย
เออเออเอ๋
บัดดี้โพลิสช่วยอธิบายเรื่องนี้หน่อย
เออมามาถามก็ทันหันแบบนี้ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะ
ทุกคนครับ
ตอนการรุกคืบของทีมเพอร์กาทรี
ทุกคนครับนี่เป็นหนึ่งในเซอร์ไพรส์ที่ผมเตรียมไว้ในการแข่งครั้งนี้ในตอนนี้โลกมนุษย์และ Darkness Dragon World ได้มีการผูกสัมพันธ์กันแล้วและผมอยากใช้เวทีนี้เพื่อประกาศเรื่องนี้ครับ ใช่ไหมล่ะครับเจ้าหน้าที่สืบสวนชิโด
อ๋อใช่ใช่แล้วพวกเรารู้มาสักพักแล้วล่ะนะ
นอกจากเรื่องนี้ในการแข่งกาเอ็นคัพ ผมยังเตรียมเซอร์ไพรส์อันน่าจดจำเอาไว้อีกมากอยากให้ทุกคนได้ตกใจ ได้ตื่นเต้นและได้มีความรักให้บัดดี้ไฟมากขึ้นนี่คือของขวัญจากผม
โอ้โห นี่เป็นเซอร์ไพรส์จากกาเอ็นคิวยะนั่นเองค่ะ ดูงามสง่าเหลือเกินดวงตาเหมือนจะดูดฉันเข้าไปเลยค่ะรอยยิ้มก็เป็นประกายงดงามมาก แถมคำพูดที่ออกมานั่นก็ยอดเยี่ยม
พารุโกะนี่แล้วก็ตัวเองเคยเห็นดาบิเดะใช้ Darkness Dragon World มาก่อนแล้วแท้ๆนั่นทำเหมือนว่าเพิ่งเคยเห็นวันนี้ซะได้ เพราะว่ากาเอ็นเคียวยะ สามารถพูดจนทุกคนเชื่อได้นะสิ
บรรยากาศในสนามเองตอนนี้ก็เหมือนจะยอมรับได้แล้วด้วยนะ
นิน งดงามจริงๆขอรับนินท่านกาเอ็นเขียวยะ นิน
กาโอถ้าทางการเปิดโปงนายคนนี้จะไม่หมูซะแล้วสินะ
เอ้ยเอ้ยนี่ลืมกันไปแล้วเหรอ การสืบเรื่องที่มันอันตรายเนอะ
เจ้าจะจัดการเองใช่ไหมล่ะ ว่าแต่แอสโมไดไม่เห็นว่าเจ้าจะพยายามสืบตรงไหนเลยที่นา นี่สืบอยู่จริงๆอะเหรอ
อืมโอ้เป็นยังไงบ้าง
ทั้งนี้ไม่ได้เรื่องเลย
อืม แล้วทั้งนั้นล่ะ อืม
เออขอโทษทีเจ้าก็สืบในสไตล์ของเจ้าอยู่สินะ
ถูกต้องแล้วล่ะ
ตอนนี้ได้ข้อมูลอะไรบ้างหรือยังเลยโย่
อืม
บาคุ นายมาเป็นพวกเดียวกับฉันซะ
เอ๊ะ
โทษทีนะตอนนี้ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย
งั้นก็แย่นะสิโย่
ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศผลการประกบคู่ในนัดที่สามของรอบแรกค่ะ
ทีมเซนโกคุกาคุเอ็น ทีมเพอร์กาทรี
ทีมเพอร์กาทรี ตามข้อมูลที่ได้รับมาไม่มีเขียนว่าสมาชิกมีใครบ้างนะคะ และในทีมนี้จะมีสมาชิกแบบไหนกันแน่นะ
จะไม่ร่วมทีมกับอัศวินทมิฬเหรอ
ถูกต้อง
โลกะ ถ้ากับนายไม่ยอม ทำตามคำขอของเพื่อนอย่างฉันอย่างนั้น
ฉันไม่ได้บอกแบบนั้น
งั้นทำไมล่ะ
บอกมาว่าหมอนั่นเป็นใคร
เออ <laughs> โทษทีโทษทีอย่างนี้เองนายคาใจเรื่องนี้เองสินะ งั้นนายก็ลองไปถามเจ้าตัวเขาดูเองสิ
ว่าไงนะ เขียวยะ นี่นายคิดอะไรอยู่กันแน่
นี่
มีอะไรเหรอเซบรัส
อารากามิโรกะ ได้เวลาไปสู้แล้ว ฉันเป็นไม้แรก นายเป็นไม้สอง ส่วนขุนพลของทีมก็คืออัศวินทมิฬคนนี้
เธอรู้หรือเปล่าว่าหมอนั่นคือใคร ถ้าอย่างนั้นเธอสามารถร่วมทีมกับหมอนั่นได้โดยไม่แคลงใจอะไรเลยอย่างนั้น
ทั้งหมดนี้เป็นตามคำสั่งของท่านเขียวยะ
นั่นสินะ ถึงหมอนั่นจะแนะนำตัวแต่ฉันก็ไม่คิดจะจำชื่ออยู่แล้ว แต่ว่า ขอดูหน้าสักหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยสวมใส่หอกทลายภูผาโย
อารากามิโรกะ
อะไรนะ ฮะ
รอเดี๋ยวสิกาโอ
ดาบทมิฬ เฟทัล
จะขัดคำสั่งท่านเคียวยะเหรอ
เรื่องนี้เขียวยะอนุญาตแล้ว ฉันแค่จะพิสูจน์ว่าหมอนี่ใช่คนที่ฉัน คิดอยู่ในใจหรือเปล่า
เออรุ่นพี่อารากามิ
หมอนั่นเป็นใครกันน่ะ
พอแค่นั้นแหละอารากามิโรกะ ไปเถอะการต่อสู้จะเริ่มแล้ว
หยุดนะ
รุ่นพี่อารากามิ
มีอะไร
ช่วยบอกผมทีเถอะว่าพวกดิซาสเตอร์พยายามจะทำอะไรกันแน่ กาเอ็นเคียวยะคิดอะไรอยู่ในใจกันแน่นะ
คิดว่ามาถามแบบนี้แล้วฉันจะยอมบอกอย่างนั้นน่ะเหรอ
ก็ไม่ได้คิด ก็ไม่ได้คิดหรอกแต่ว่ารุ่นพี่
เจ้ายมทูตอยู่ทางนี้
อารากามิ
ฮะ รุ่นพี่บอกผมว่าคิริอยู่ที่ไหน แปลว่ารุ่นพี่เองก็เห็นผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ฉันก็บอกไปแล้วไง นายก็คือคู่แข่งของฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนหรอก
ฮะ ทำไม ทำไมล่ะ
สิ่งที่โรกะเรียกว่าเพื่อนน่ะอาจจะต่างจากที่พวกเราเข้าใจก็ได้นะ
เอ๊ะ
หมายความว่ายังไงเหรอโย่
ท่านมิคาโดะกาโอ
ฮะ
ไม่ได้พบกันเสียนานเลยนอ
เรอามาโรโชเซสึคานะเฮบิ
พวกเจ้าสบายดีนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
คานาเฮบิ
ฉันลืมบอกนายไป ว่าฉันจะฟื้นฟูสำนักคานะเฮบิขึ้นใหม่เอง
ท่านพี่
แน่นอน ว่าคราวนี้ไม่ใช่องค์กรใต้ดินแต่เป็นสำนักนินจาของจริง
ที่เป็นความฝันของนาย
อืมใช่แล้วล่ะ
ฮ่า คราวนี้ไม่แพ้แน่นอนนอ
มิคาโดกาโอ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงที่นายได้สอนฉัน คราวนี้ฉันจะแสดงให้ดูบ้างนะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกนายน่ะแข็งแกร่งสุดๆมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
คนที่แข็งแกร่งจริงๆน่ะย่อมไม่ยอมจำนนให้กับดาร์คคอร์เด็กเคสหรอก
เออแต่ว่า นายน่ะไม่ต้องพึ่งมันอีกแล้วล่ะนะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ดาบอมตะดูแรนดาลเหรอเนี่ย
ไม่นึกเลยว่าเราจะต้องเจอทีมของท่านอารากามิในรอบแรกนะ
เจอคนเก่งๆแบบนี้สิถึงจะน่าสนุก
อืม
<laughs>
Game end. Winner โซเฟียซาฮารอฟ
โอ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
นั่นนั่นนั่นนี่มันอะไรกันคะเนี่ย นักสู้คานะเฮบิ ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยสักอย่าง
แข็งแกร่ง
ไม่อยากจะเชื่อว่าคณะเฮบิคนนั้น จะแพ้แบบหมดรูปขนาดนั้นได้
ไม่นึกเลยว่าอดีตรองประธานสภานักเรียนของไอโบกาคุเอ็นจะมีฝีมือด้านบัดดี้ไฟท์ถึงขนาดนี้เนี่ย เรียกได้ว่าไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนว่าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งกว่านั้นไม้ที่สองของทีมเพอร์กาทรีก็เป็นอดีตนักเรียนของไอโบกาคุเอ็นเช่นกัน นักสู้อารากามิโรกะค่ะ ทีมเซนโกคุกาคุเอ็นที่เข้าตาจนแล้ว แบบนี้งานช้างแน่นอนเลยค่ะ และนักสู้ที่เป็นไม้สองของทีมเซนกาคุกาคุเอ็นก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน นักสู้คิราสเมะโชเซสึค่ะ
มองไปที่ไหนนะ
เขียวยะ ตอนนี้นายคิดอะไรอยู่กันแน่นะ
โรกะ
ฉันรู้แล้ว
อารากามิโรกะ ทำไมนายถึงได้
พลังแห่งเอสจะทำลายล้างคู่ต่อสู้ดาร์คลูมิไนท์เอสเดฟลิต
ศาสตราพันเล่ม หนึ่งพันคำสาบานจะฟาดฟันศัตรู ลูมิไนส์ ประการดาบพันเล่ม
ทุกคนพูดไปพร้อมกันนะคะ บัดดี้
ไฟ Raise the flag
Raise the flag Danger World
Legend World
นักสู้อารากามิเป็นฝ่ายเริ่มก่อนค่ะ
Charge and Roll จ่ายหนึ่ง gauge เพื่อสวมใส่ขวานดินระเบิด ริกโดพิฆาตมาร
ทำไมถึงได้หงุดหงิดขนาดนั้นกันน่ะ
ฉันน่ะแล้วกำลังหงุดหงิดนะ อย่ามาล้อเล่นนะ
The move it.
อย่างนั้นเหรอ
เขียวยะ ตอนนี้นายกำลังมองดูฉันอยู่หรือเปล่า
โรกะ นี่ไม่ใช่เวลามองไปทางอื่นนะ
อืม
ข้ออัศวินโต๊ะกลมคิงอาเธอร์ไปช่องขวา เจ้าเวทผู้ยิ่งใหญ่เมอร์ลินไปช่องซ้าย
นักสู้คิราสเมะ call monster ลงมาสองใบค่ะ
สวมใส่ ดาบอมตะดูแรนดล คิงอาเธอร์เมอร์ลิน link attack ใส่ fighter
ลุยแล้วนะ โอ้ย ร่ายผนึกสี่ทิศ ฮะ ยะ
เฮ้ย เกือบไปแล้ว
ไม่เกี่ยว เฮ้ย
โอ้
ว้าย
อ๋อ
เมื่อกี้มันอะไรอ่ะเวทมนต์ในการ์ดกลายเป็นของจริงได้ไงเนี่ย
ฮานาโกะมองเห็นนะคะ เวทมนต์ลอยมาจากการ์ดเฉยเลย
เรื่องแบบนั้นเป็นไปได้ยังไงกันน่ะ
แล้วแบบนี้มันจะปลอดภัยจริงๆแน่นั่นเหรอครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกครับ
แต่ว่าถ้าคราวหน้าเกิดอะไรแบบนี้อีกแล้วมีคนบาดเจ็บขึ้นมาล่ะครับ
เงย
คุณครูเนกิโนยามะฮิโตทบะสินะครับ ผมคิดว่าที่คุณครูคิดน่ะถูกต้องแล้วแต่ว่า นี่เองก็เป็นหนึ่งในเซอร์ไพรส์ที่ผมเตรียมไว้ คุณครูลองดูที่ core gadget ของนักสู้อารากามิโรกะให้ดีๆสิครับ นั่นก็คือ Dark Core Deck Case เป็นของที่กลุ่มธุรกิจกาเอ็นพัฒนาขึ้น
Core Deck Case น่าจะเป็นสิ่งที่มีแต่บัดดี้โพลิสเท่านั้นที่มีสิทธิ์แจกจ่ายนี่ครับ
เออแน่นอนว่าบัดดี้โพลิสได้อนุญาตเรียบร้อยแล้ว
แล้วนี่เอา Core Deck Case มาพัฒนางั้นเหรอ
เพื่อสร้างปาฏิหาริย์นะครับ
ปาฏิหาริย์เหรอ
การ์ดของบัดดี้ไฟท์มันเชื่อมต่อกับโลกใบอื่นและทำให้ monster ปรากฏตัวขึ้น
แต่ว่า
ครับและยังวิเคราะห์กลไกของมันได้ไม่สมบูรณ์แต่ว่ากลุ่มธุรกิจกาเอ็นของผมก็สามารถค้นพบการทำให้การ์ด item และการ์ดเวทมนต์เกิดขึ้นได้จริงจนสำเร็จ และด้วยการค้นพบสิ่งที่แสนอัศจรรย์นั้น Dark Core Dark Core Deck Case ที่ใช้สร้างปาฏิหาริย์จึงบังเกิดขึ้น
อ๋อขอแค่ใช้สิ่งนั้นไม่ว่าใครก็สามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างนั้นเหรอ
เพื่อเก็บข้อมูลไปวิจัยในทัวร์นาเมนต์นี้ผมจึงให้ fighter จำนวนหนึ่งใช้ Dark Core Deck Case ครับ แน่นอนว่าการทำให้เวทมนต์เกิดขึ้นจริงนั้นไม่ได้ผิดกติกาแต่ว่าการใช้ Dark Core Deck Case อยู่ฝ่ายเดียวมันคงจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นแล้ว โรกะ นายห้ามใช้ปาฏิหาริย์นั่นอีกเข้าใจไหม
อืม
งั้นก็เริ่มสู้กันต่อได้
ใช่แล้วค่ะ การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองมาสู้กันต่อเลยค่ะ
จะลุยแล้วนะดูแรนดอล โอ้ เงอ
ย่าย่า The Move It
ฝีมือดีขึ้นนี่โชเซสึ
จะมาไม้ไหนล่ะนี่ กาเอ็นเคียวยะ
หมายความว่ายังไงเหรอโย
เมื่อกี้นี่มันอุบัติเหตุชัดๆเลย
อุบัติเหตุเหรอ
เออ ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่เหมือนว่าอารากามิโรกะจะควบคุมพลังที่ทำให้พลังของการ์ดเกิดขึ้นจริงนั้นเอาไว้ไม่อยู่ เวทมนต์นั้นมันก็เลยกลายเป็นจริงขึ้นมา
ฮะ
เจ้าเคียวยะก็เลยต้องหลอกคนดูว่านั่นคือปาฏิหาริย์ยังไงเล่า
ร่ายคาถา โอ้ไม่ทันแล้ว
เออเปลี่ยน item สวมใส่โล่ศักดิ์สิทธิ์รีดูเอ็น
โล่ศักดิ์สิทธิ์รีดูเอ็นนั้นสามารถจ่ายสอง gauge เพื่อลดความเสียหายเหลือสองหน่วยได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ยอ
เจ้าโรกะจู่โจมได้เกลี้ยกล่อมกว่าที่ผ่านมาซะอีกฮะ
อ๋อแต่ดูเขาอารมณ์เสียยังไงก็ไม่รู้
นักสู้อารากามิจัดการ monster ของนักสู้คิราสเมะจนหมดสนามค่ะ
สายฟ้าพิฆาตเป็นเวทมนต์ที่สามารถทำลาย monster ในสนามที่มี defense ตั้งแต่ ห้าพัน ลงไปได้เลยเหรอโย่
ถึงจะกำลังหงุดหงิดแต่ก็เล่นได้ไม่พลาดสินะ
โย
The move it. Your move.
นักสู้คิริสเมะเหลือพลังชีวิตสองหน่วยไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะคะ
คอกระหัตไปช่องซ้าย พาชิวาไปช่องขวา ทิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบจากมือ เปลี่ยน item สวมใส่เอาพรีดูเอ็นกลับขึ้นมือ
ผู้ปรารถนาพลังแห่งข้าข้าขอยอมรับเจ้าเป็นนายคิริซาเมะโชเซสึจงสวมใส่ ดาบราชันเอ็กซ์คาลิเบอร์เล่มนี้ซะ
ด้วยดาบราชัน เอ็กซ์คาลิเบอร์ เล่มนี้ ฉันจะขอสู้ด้วยพลังทั้งหมดที่มี
ดาบราชัน Excalibur มี skill double attack นะ
พลังชีวิตของอารากามิโรกะเหลือสิบหน่วยแต่ว่า
มันจะหายเกลี้ยงใน turn นี้นี่แหละ
กาลฮัตกับพาชิวาวโจมตีจนนักสู้อารากามิเหลือพลังชีวิตห้าหน่วยและยังไม่จบ
โย
เหลือพลังชีวิตสองหน่วยและแน่นอนว่า Excalibur
Double Attack
ไรผนึกสี่ทิศ การโจมตีนี้ไร้ผล
The move in.
กาเอ็นเคียวยะ
เหรอ
หมอนั่นเป็นราชาของนายสินะ
ราชางั้นน่ะ เคียวยะน่ะเป็นแค่ เพื่อนคนหนึ่งของฉัน
เป็นเพื่อนงั้นเหรอ
อย่างงั้นเหรอ
นี่นายอยากจะพูดอะไรกันแน่
ในตอนนั้นตัวฉันที่ยึดติดอยู่กับความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว มองเห็นว่า นายคือคนที่มีพลังมากกว่าใครๆ ตัวฉันในตอนนั้นไม่สามารถมองเห็นแต่ว่าตอนนี้ฉันเห็นแล้ว ว่านายน่ะเป็นแค่คนที่กลัวองค์การของราชา
บอกว่าฉันกลัวพระราชาอย่างนั้นนะ
กลัวที่จะถูกราชาเขี่ยทิ้งอย่างนั้นเหรอหรือว่าจะกลัวที่จะถูกยึดพลังนั้นคืนไป
เฮ้ยเงียบไปเลย
พลังน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่จะมอบให้กันได้ง่ายๆแต่เป็นสิ่งที่จะต้องไขว่คว้ามาด้วยตัวเอง ดาบราชันเล่มนี้ได้สอนให้ฉันรู้ ถ้านายยังกลัวอยู่แบบนี้จะไม่มีทางหนีจากพันธนาการ
ฉันบอกให้เงียบไงเล่า
โอ้
เอาอีกแล้ว
คราวนี้เป็นการ์ด item ละ Game end Winner อารากามิโรกะ
จบแล้วค่ะ การโจมตีของขวานดินระเบิด ลิกโดพิฆาตมารทำให้พลังชีวิตของนักสู้คิราสเมะเหลือศูนย์เป็นชัยชนะของนักสู้อารากามิค่ะ ผู้ชนะในนัดที่สามของรอบแรกก็คือทีมเพอร์กาทรีนั่นเองค่ะ
เขียวยะ